สวัสดีค่ะ
พวกเรา
4EVE
ถ้าให้เลือกเมนูเครื่องดื่มคนละหนึ่งเมนูสำหรับฉลองปีใหม่ปีนี้อยากเลือกเป็นเมนูอะไรเพราะอะไรคะ
เครื่องดื่ม
โอเค พันก่อนนะคะ ปีใหม่นี้ด้วยความที่พันชื่อพันพันก็จะขอเลือกน้ำพันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับปีนี้เป็นน้ำผลไม้แล้วกันค่ะ รู้สึกว่าน่าจะสดชื่นดีค่ะ
ก็ ปีนี้เอาเป็น น้ำเปล่าแล้วกันค่ะ สะอาดสะอาดโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เลือกเป็นโคราละกันค่ะ เพราะว่าชอบให้ชีวิตแบบซาบซาตลอด ใช่เหมาะกับปีใหม่
ขอเป็นน้ำแบบว่าชาใสแบบว่าชาแบบน้ำผึ้งมะนาวอะไรอย่างงี้แล้วกันค่ะ อยากให้แบบมันดูแบบ freshie อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูเลือกโกโก้ร้อนค่ะ รู้สึกแบบเหมาะกับบรรยากาศอบอุ่น
แล้วถ้าให้เลือกเมนูเครื่องดื่มสำหรับ แฟนคลับของเรา อยากเลือกเป็นน้ำอะไร
น้ำอะไรดี
ให้แฟนคลับใช่ไหมคะ
ใช่
หนูได้แล้ว
ตอบเลยแล้วกัน
โอเค ตอบแทนทุกคนนะคะ น้ำผึ้งมะนาวค่ะ เพราะเดี๋ยวทุกคนจะได้แบบมาเจอกับพวกเราในเดือนนี้แบบต้องตามตารางงานค่ะ เราคิดว่าทุกคนน่าจะต้องเสียเสียงกรี๊ดไปเยอะมากๆแน่ๆค่ะ
อวยพรปีใหม่ให้แฟนๆนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ก็ปีใหม่นี้นะคะในปี 2022 นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ แล้วก็ขอให้ทั้งปีเป็นปีที่ดีของทุกคนเลยนะคะ
Happy New Year ค่ะ